ข่าวดีบัตรคนจนใหม่ รัฐแจกเงินสดเพิ่มรีบด่วน เริ่มแล้ววันนี้ทำก่อนได้เงินก่อน เงินอะไรใครได้บ้าง ไม่อยากพลาดเงินดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เปิดวิธีลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำและค่าไฟ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า เริ่มวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา เป็นหนึ่งในมาตรการการจัดสรรประชารัฐสวัสดิการใหม่ สำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า โดยสิทธิประโยชน์ที่ได้รับมีดังนี้ หนึ่ง วงเงินค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สอง วงเงินค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว สามารถลงทะเบียนรับสิทธิค่าไฟฟ้าและค่าประปาได้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป กับหน่วยงานผู้ให้บริการที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับบริการอยู่ สิทธิค่าไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิได้ที่ หนึ่ง สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง กฟน หรือผ่านเว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง เบอร์ติดต่อ หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ หรือผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เบอร์ติดต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สาม กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ กทร สิทธิค่าน้ำประปาสามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิได้ที่ หนึ่ง สำนักงานการประปานครหลวง กปน หรือผ่านเว็บไซต์การประปานครหลวง เบอร์ติดต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า สอง สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค กปภ หรือผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาค เบอร์ติดต่อ หนึ่ง หก หก สอง เงื่อนไขการลงทะเบียนรับสิทธิมีดังนี้ ลงทะเบียนรับสิทธิค่าไฟฟ้ากับกฟน หรือกฟผ สำเร็จภายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือลงทะเบียนกับกทร สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหรือลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำประปากับกปน หรือกปภ สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับสิทธิเดือนแรกคือ ใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนภายหลังวันและเวลาดังกล่าว เมื่อลงทะเบียนรับสิทธิค่าไฟฟ้ากับ กฟน หรือกฟผ.สำเร็จภายในวันที่ แปด ของแต่ละเดือน หรือลงทะเบียนกับกทร.สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือน และหรือลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำประปากับ กปน หรือกปภ.สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า ของแต่ละเดือน จะสามารถได้รับสิทธิสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนถัดไป ไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง สำหรับการใช้สิทธิ กำหนดให้สวัสดิการแบบหนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งสิทธิต่อหนึ่งรหัสประจำบ้านเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ